สวัสดีครับผมอาจารย์ปรัชญา วันนี้จะมา วิจารณ์ดวงชะตาเป็นหญิง ซึ่งมีลัคนาสถิตราศีสิงห์ ในดวงชะตานั้นมีพระเสาร์เป็นพระเคราะห์พัก พระเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนภพเงาของภพพันธุ เมื่อสถิตอยู่ในภพที่สี่ซึ่งเป็นภพเกณฑ์พันธุ จึงแสดงว่าจะเป็นผู้ที่มีหลักฐาน บ้านช่องเป็นปึกแผ่น แน่นหนาทีเดียว อาทิตย์นั้นเป็นเจ้าเรือนเงา ภพเกณฑ์กัมมะสถิตภพที่10ซึ่งเป็นภพกัมมะ ก็แสดงให้เห็นว่า เจ้าชะตาเป็นผู้ที่เอาใจใส่ ในการทำงานเป็นอย่างมากด้วย ดวงชะตานี้เป็นโสดครับไม่มีคู่ครอง ทั้งๆที่ตามหลักเกณฑ์แล้วเจ้าชะตา จะมีดาวศุกร์สถิตราศีพฤษภ งบกัมมะ บ่งถึงมีโควต้าคู่ครองอยู่4คน และมีคนรักอยู่2คน เพราะพระศุกร์กุมดาวอาทิตย์กับ ราหูอยู่ แต่ภพปฏินั้นดันว่างเปล่าไม่มีดาว ซึ่งบ่งถึงว่าถ้าเจ้าชะตา จะแต่งงาน ก็จะได้แต่งกับคนรักของเจ้าชะตาคนใดคนหนึ่ง ขอชี้แจงไว้เลยว่าถ้าภพปฏินิ มีดาวสถิตอยู่ก็จะหมายถึง เจ้าชะตานั้นจะต้องแต่งงานกับดาวในภพปฏินิ ไม่ได้แต่งงานกับคนรักที่เคยรักกันมาก่อน นี่คือกฎที่ควรจะรู้ไว้ อย่างเช่นในดวงชะตาดวงนี้ถ้าเจ้าชะตานั้นจะแต่งงานก็จะแต่งกับพระอาทิตย์หรือ ราหูคนใดคนหนึ่งนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงเจ้าชะตานี้ไม่มีคู่ครอง ยัง ครองตนเป็นโสดอยู่จนถึงปัจจุบัน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ลองมาพิจารณาถึงดวงชะตา ตัวอย่างดูสิครับว่าจะเห็นว่า มีดาวเสาร์ราศีพิจิก กับราหูราศีพฤษภเรียงกันอยู่ ทำมุมบีบทั้งลัคนาและมุมแหลมมายังราศีกุม ภพปฏิด้วย และขณะเดียวกันก็มีดาวพฤหัสบดี ราศีเมษกับดาวจันทร์ราศีธนู ทำมุมบีบไปยังภพปฏินิและทำตรีโกณไปยังลัคนา เห็นอย่างนี้แล้วก็พอจะเข้าใจหรือยัง ว่า ทำไมเจ้าชะตาจึง ไม่ได้แต่งงานและอยู่มาเป็นโสด ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะภพปฏินั้นถูกมุมบีบถึง2ชั้น จึงเท่ากับ ประตูคู่ครองคนที่หนึ่งนั้นถูกบีบ เจ้าชะตา จึงไม่มีคู่ครอง และต้องครองโสดอยู่จนถึงบัดนี้ และอยู่อย่างไม่ทุกข์ร้อนด้วย เพราะมีมุมดีจากพฤหัสจันทร์ที่ตรีโกณส่งมายังลัคนา ทำให้ตนเองนั้น สามารถอยู่อย่างเป็นสุขได้ แม้จะไม่มีคู่ครองเลยก็ตาม อย่างไรก็ตามเรื่องมุมบีบ ของดาวเจ้าเรือนเงานี้ มีผลสำคัญต่อดวงชะตาอยู่มาก จึงจะต้องนำเอาดวงตัวอย่าง เข้ามาชี้แจงในขั้นต่อไป